นี่บรรยากาศก็สิประมาณนี้เลยครับพี่น้อง นี่ครับพบกับผมเอเล่คนสกลนครหลังจากเล่นน้ำขอกเล่นน้ำคลองแล้วเล่นน้ำนั่นน้ำนี่แล้วก็มาตอนแรกก็ รดน้ำดำหัวนี่บรรยากาศก็สิประมาณนี้ ผู้ถอกผู้เฒ่า
กินหลายเรานะ
กินคือเก่าพยอดวะ
ให้อยู่ก็ยังสนับสนุนอยู่
บ่บ่กินหน่อยกินหลายคือเก่า
หลายๆ
แต่ว่าเศร้า
กินหลายๆอย่ากินน้อยกินน้อยมันบ่อิ่ม
จังไดโหสีให้น้องให้นุ่ง
ได้ร่วงเกินสิ่งใดก็ได้คำใดก็ได้
เออ
ให้ก็ย้อนดังดี
ให้เป็นหยัง
ให้ย้อนเรา
แห้งหายแห้งกินหลาย บ่ต้องหายเลยแล้วแต่อยาก
กินเด้มันกิน
แล้วแต่สิอยากโลด
เออแล้ว
โออิชิเด้
โออิชิเออบัดนี้เศร้าวัน
โอชิชิโอชิชิ
เอา
เอามาแม่ฝ่ายเฮาข้าง
เอาเลย
มาเลย
ใช่ถ้านั้นพอจะเอาง่ายเขาผู้ลูก
คือเก่าหั่นล่ะ
อีแม่คอยได้
เรียกกันคือเรา
อีแม่ไป
แม่เจ้านั่นล่ะเพราะว่ามันเลี้ยงซุมเจ้าแต่น้อย
เดี๋ยวนี้ยังเลี้ยงอยู่หนึ่งเขา
ไปไม่ใหญ่
เด้อ
อ้ายใหญ่เอ้ยจำพอผู้หนึงผู้ใดเด้
แม่
จะออก
ให้อายุมันเด้อทำพอผู้หนึงได้
โอ้หมอนี่
อ้าวอยู่ดีมีแห้งเด้ออ้ายใหญ่เอ้ย
เศร้าเจ็บขานี่เนาะ
เอาหมดบาดเดียว
ไปน้ำน้ำน้ำในซะเนาะโอ้ย
เศร้า
สาธุเจริญเจริญนี่
อยู่ดีมีแห้ง ทำนี่ละ
คุณดิ
ค่ะของแท้อยู่
มันเมื่อก่อนก็ได้ไป
เอาลูกหลานแล้วล่ะ
มันเป็นสองหมื่นหมื่นปี
โอ้ยอย่าไปเอาหลายหลาย
แล้วล่ะลูกแล้ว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 อีลา
บรรยากาศก็สิประมาณนี้เลยพี่น้องเอ้ย บ้านนอกบ้านนาเฮา
ปูเสือ
ถ้าแม่นี่น่าแม่ลูกหลาน
ดีแห้งเด้อเด้อ
โอ้ย
เมื่อดอกลา
เจ็บไม่ไข้ไม่เป็นหลักอ่ะอยู่ดีมีแห้ง
ถ้าแม่นี่แม่เป็นลูกหลาน
ขอให้หาย
เจ็บแขนเจ็บขาก็อย่าเจ็บ
โรค เจ็บขาก็บ่
ไปแม่หดไม่ใช่ลิ้นแม่ไม่ใช่ลิ้นสิเมื่อล่ะ
เนาะถึงเมื่อพอกินเขาสด
เจ็บขาเด้
หดหดหดแม่นี่แม่นี่ เพิ่นเอาน้ำหดแม่นี่ก้อนลูกหลาแป๊บเดียวอีหลาคนหู
ยังงาหดไปเรื่อยๆไล่ไป
โฉบพวกพี่
หดโลดลูกหลาน
บ่ได้
จ้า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 โอ้ยจะแม่นซุ่มแม่นเย็นเด้บัดนี้
เอาคุณแม่สาวจ๋า
นี่ไงเสาได้เลี้ยงซุ้มเจ้าซุ้มเจ้าฮอดแต่เป็นน้อยอยู่นี่เรามาเลี้ยงเจ้า
ลูกกับหลานสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ไม่ไงเสามาแต่พศสิบแปดข่อยยังอยู่ในไฟอยู่
อันคุณแม่น้องจ๋า
จ้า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 
สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่น้ำลูกน้ำหลานด่วนๆแม่ให้กัน
ได้ขึ้นไปหัน
อันนี้นะ
มีโรคมีภัย
เอาลูกใส่
สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่น้ำลูกโดดด้วยกัน
จ้า
น้องแต่ขอให้อยู่ดีมีแรงน้ำลูกน้ำหลาน
สิยุคเก้าสิบปีสี่สิบเมืองกูอยู่บ่
ดูแลกัน
นั่นละนั่นละเก้าสิบปีสิเมืองกูอยู่บ่
อย่าอย่าบังอย่าบัง
ไปแล้วละละบัดนี้ไป
เอาโอ้ยบ่ได้สั่งเขา
ไม่ได้ไม่ได้พกไม่ได้นะสั่งเขา
ยายพอดมา
ยายพ่อนมาเดี๋ยว
เอาไปหดพยายพอดมาเอาค่ะ
แจ็ค
เขาที่สอทอได้บาทสอทอให้ได้พร
เสียง
เอามาดี
ก็ได้
นำเบิ่ง
เพราะว่าหลานมันถาม
คนก็อยากไปพ่อในพูดเราไปแต่ตัวอายุหน่อย
เออกูอยู่ใส่สันสูไป
เอาให้อยู่ดีๆเด้อคันคันให้ไปเฮ็ดหยังกะข้ามาค่ะ
เกือบได้ใส่สันสู
ให้ลงหยังกะให้ได้ของงานศาสนาเด้อร่ำรวยร่ำรวยเดี๋ยวมันมาทีหลัง
มันทุกคนนั่นล่ะไม่ได้ใจ
แม่
เอื้อจะสิมาไหม
บ่แม่
สิมาไว
เอาว่ากินข้าวสมอง
หลานมันอยากไป
นี่เบิดแล้วนี่ครบ
ก็คือบ่อยู่กินน้ำกันหรือมันอยู่คำก็ได้
เสื้อเขาตื่น
ยาก็ได้
อย่าว่า
เออลูกไผ่ได้ยินรู้
บ่ได้ยินลูกไผ่เว้าจ้าเทียสาธุ
ลูกไผ่ว่าจะเถื่อ
ต้องไปแม่
หน้าก็ส่งลูกไป
บ่เคยได้ยินลูกไผ่เว้าจ้าเทียตาพัดเป็นลูกไผ่
ยายอีดไปนั่งวันนี้
แล้วจะส่งลูกไปไปด้วยอ่ะไปท่าไปบางร้าน
บ่ได้มีกล่องกล่องฉันมันเปียก
เดี๋ยวว่าแบบวางแรงดึงเลย
จ้ะโอ้ยคือเด็ดเออคือเห็นสงน้ำยังสิคือเห็นมึงไปสงกับพ่อใหญ่เออเฮ็ดจังไดจังเป็นไว้เป็นว่าเนาะหลุดวับแวบข้าวเดียวเอ้ย
จักลูกคุณแต่ตันอยู่
กูลูกกูรู้ว่ากตัญญูรู้ว่ามาเด้
มันก็คือเราอะล่ะเนี่ยเดี๋ยวส่งมาอยู่
เอาส่งมาส่งงานละส่งงานกวด
ทำไปแต่เป็นแต่สั้นมันก็ยัง
โอ้ยสาธุเหมือนเงินมันมันเด้อ
มันหมานเด้อมันหมานเด้อ
ได้ไหนมันมัน
ไปซื้อบัตรให้เพื่อนเมื่อผมคอย
เด้อตองเอ้ย
เอาให้แม่กินอีกพัดนึงได้อยู่บ่ขาดทุนไปไหน
ได้การแล้วได้ภาพเมื่อ
เอามาเสื้อรับแทนอาหารรวมกัน
กินได้ไหม
ได้ภาพ
กินก้อนนะแม่เด้อกินก้อนแม่เด้อ
รับประทานมาเลย
เอา
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ให้โชคโชคมันมันให้ให้ยู่ให้ยื
โอ้ย
อ่ะ
ดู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 เอาเบียร์ออก
อีสม
ยังบ่ได้ไปสงพาวัด
กระบี่แผ่นดินลมลงไปสองเมตร
โอ้ย
เออเขาข้าวสมใครอยู่มึงยังมาอีกอยู่ในอยู่ในกับอยู่ในกระบี่เลย
มันเป็นหยังมันเป็นหยัง
ไม่หยังก็ลูก
กระบี่เป็นหยัง
บ่ว่าเป็นมันบ่หลายลูกมันบ่หลาย
กระเพื่อนดินไหว
เออไหวใน
ในเมือง
กระบี่เลยเด้อันลงสองเมตรนั่นมันน่ะบ่หลาย
เมาว่ารอบกูมือไอ้บอกไอ้บ่รอบเลย
เอาเอาเม็ด
ใช่เป็นเฮ็ดไอ้อันแม่เฮา
โอ้ยบางทีแล้วมันสิมาแทนข่อย
ละ ยอดได้ล้านใช่
สุดยอดสุดยอดกันยังว่าสุดยอด
ยอดจักความคัก
บางทีแล้วมันสิเบิ่งเบิดเด้อ
แต่หน่อย
สุดยอดยังว่า
เนาะ
ว่าได้ยอดแล้ว
แท่นข่อย
เบิ่งเบิ่ง
มาบูคือข่อยบ่ได้เด้อ
ให้ก่อน
ข่อยสายบูได้เสียเงินเด้อ
ทำมาค่ะคือน้ำทะเลเด้อ
ตับไว้หลาย
ตับไว้
มาค่ะ
คิดใจจะตับไว้หลาย
เด้อลูกเอ้ยเงินทองของ
ตับไว้จะได้ตับ
เอาดิ
ไหลมาที่
เดี๋ยวจังหน่อยจัง
ว่างยังตับ
ต้องไปนิ่งไง
อืมกระปู
ลักกี้องครักษ์ก็มาแล้ว
ต้มปลา
ก็สินั่งจังสิดอกก็จัง
หอยแครงเล่นในตู้เย็น
ลาแก้วก็ตามนันลาโลด
ปลากระบี่
ซื้อให้ก็ซื้อผู้นั้นลาโลด
ปลากระ
หลังจากนั้นแล้วก็หดหลอกหดแล้วก็สิหากินขอกินข้าวบาดนี่นี่ละบาดนี้บรรยากาศบ้านๆก็สิประมาณนี้เลย นี่นี่นี่
โอ้ยภาพคือว่าแจง